ฉันเกิดและโตอยู่ที่อุดร ช่วงวัยรุ่น แหวนมาใช้ชีวิตและเติบโต อยู่ในบ้านหลังที่สองคือสมุทรปราการกุศลส่ง วันนี้มาเห็นพี่น้องชาวเสื้อแดงสมุทรปราการอีกครั้ง ไม่น่าเชื่อยังอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิม มองไปทางไหนเห็นแต่พี่น้องคนเสื้อแดง วันนี้ มีเรื่องราว ย้อนคำพิพากษามาเล่าให้พี่น้องฟัง นะคะ ย้อนคำพิพากษา ของคดีหกศพวัดปทุมไม่ขอเอื้อนเอ่ยอะไรอีกจะเล่าให้ฟังเป็นช็อตๆไปเลยอันนี้มาจากแหล่งข่าวที่มีอยู่ในสื่อโซเชียลทั่วไป เมื่อย้อนไปวันที่หกสิงหาคมสองห้าห้าหกศาลอาญากรุงเทพใต้ อ่านคำสั่งไต่สวนชันสูตรพลิกศพคดีหมายเลขดำที่ชช้างห้าทับสองห้าห้าห้า ที่พนักงานอัยการสำนักอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้ยื่นคำร้องให้ศาลไต่สวนชันสูตรพลิกศพการตายของนายสุวรรณศรีรักษานายลบสุขสถิตนายอัธชัยชุมจันทร์นายรบสุขสถิตนายมงคลเข็มทองนางสาวกมลเกศอัครหาสและนายอัครเดชขันแก้ว ว่าการตายของทั้งหกศพนี้เป็นฝีมือของทหารที่เล็งยิงลงมาจากทางรถไฟฟ้า บี ที เอส ในเขตอภัยทานวัดอารามหลวงวัดปทุมวนาราม แล้วหลังจากนั้นปีห้าแปดพยานถูกจับเข้าไปจองจำฝากขังนานถึงสามปีหกเดือน ปีหกศูนย์ศาลทหารได้ย้ายคำไต่สวนนี้จากศาลอาญากรุงเทพใต้ย้ายไปที่ศาลทหารตัดสินโดยทหารไต่สวนโดยทหารยกฟ้องโดยทหารว่าหาคนยิงไม่เจอ การตายของเด็กๆทั้งสามคนและประชาชนทั้งหกคนมาจากกระสุนปืนขนาดจุดสองสองสามหรือจุดห้าจุดห้าหกมิลจากเจ้าพนักงานซึ่งเป็นทหารสังกัดกองพันทหารราบที่สองกรมรักษาทหารราบที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์ หาคนยิงไม่เจอ ในชั้นฐานทหาร สิ่งนี้ ประชาชนทุกคนทั้งคนเสื้อแดงและคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจให้การติดตามแต่ ดี เอส ไอ บอกว่าห้ามเผยแพร่คดีหกศพและเก้าสิบเก้าศพ ตะโกนให้เขาได้ยินดังๆว่าที่นี่มีคนตาย ที่วัดปทุมมีคนตาย ที่วัดปทุมทหารฆ่าพยาบาลอาสาตาย และไม่ว่าจะไปที่ไหนทุกทุกแห่งหนในประเทศไทยทั้งในเมืองไทยและต่างประเทศแหวนก็จะขอยืนยันคำเดิมว่าทหารทั้งห้านายอยู่บนรางรถไฟฟ้า บี ที เอส คือคนฆ่าหน่วยพยาบาลอาสา เอาถล่มยิงมาในเต็นท์ยาโดยไร้คำปราณีเอาถล่มยิงมาใส่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งมากกว่าเจ็ดนัดทั้งทั้งที่เด็กตะเกียกตะกายหนีตายเข้าไปหลบอยู่ข้างรถเพื่อที่จะเข้าไปหลบกระสุนแต่หากระสุนนั้นหาได้ปราณีไหม หน่วยพยาบาลก็คน ประชาชนก็คนเรากลัวตายเราถึงได้เข้าไปหลบอยู่ในเขตอภัยทาน เรากลัวตายเราถึงได้พยายามขอร้องให้ประชาชนและพี่น้องทุกคนนั้นหลบเข้ามาอยู่ในสวนป่าวัดปทุมวนารามแต่สิ่งที่เราได้รับคือกระสุนสังหารจากทหารหนึ่ง ไม่ว่าทหารจะอยู่บนรางรถไฟฟ้ากี่ร้อยกี่พันนาย แต่สิ่งที่พวกเราเห็นได้ชัดเจนและวิงวอนร้องขอ ว่าอย่ายิงประชาชนว่าอย่าเข่นฆ่าประชาชนนั้นเป็นที่แน่ชัดและชัดเจนแล้วห้านายสิ่งที่ศาลควรจะทำการไต่สวนและสืบสวนต่อเพื่อคืนความเป็นธรรมให้พวกเราทั้งเก้าสิบเก้าศพนั้นควรจะทำต่อไม่ควรจะไปดองไว้ เมื่อใดที่ ทหารออกมา ทำการปฏิวัติ ต่อประชาชน ไม่เคยมีคำว่าไม่เสียเลือดเนื้อไม่เคยมีคำว่าประชาชนจะไม่ตายเปล่าทั้งทั้งที่ประชาชนส่วนใหญ่นั้นมีแค่มือเปล่าเปล่า เราจะเอาอะไรไปสู้กับเขา สิ่งที่เราสู้เราสู้อย่างสันติวิธีสิ่งที่หน่วยพยาบาลร้องขอมาโดยตลอดสิบปีนั่นคือทวงความเป็นธรรมคืนความเป็นธรรมไม่ว่าจะกรณีใดๆไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแหวนเป็นอะไรไปทุกคนทั้งแผ่นดินคือพยาน ทุมศพวัดปทุม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะถูกอุ้มหายไม่ว่าจะถูกฆ่าตายไม่ว่าแหวนจะถูกจับขังติดคุกวันนี้ทุกคนในประเทศไทยคือพญาธงศพวัดปทุม สู้ไปด้วยกันค่ะพี่น้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้ช่วยติดตามขอให้ช่วยกันทวงถามเรื่องราวของหกศพวัดปทุมจะต้องไม่เงียบหายความเป็นธรรมต้องมีให้แก่เก้าสิบเก้าศพคนเสื้อแดงจะต้องไม่ตายฟรี เมื่อใดที่เราอ่อนล้าต่อความอยุติธรรมสิ่งที่จะครอบงำของสิ่งที่จะครอบงำพวกเราและกดขี่เราไว้นั่นก็คือความอยุติธรรมซึ่งเขาทำตามกฎหมายที่เขากำหนดไว้สิ่งที่พวกเราควรกระทำทุกวันนี้ขอให้พี่น้องคนเสื้อแดงทั้งโลกลุกขึ้นมาเคียงข้างนักศึกษาและประชาชน สู้ไปด้วยกันพี่น้อง เดินต่อไปที่แยกบางนาพร้อมกันค่ะบนเวทีที่แยกบางนาเราจะพร้อมกันไหม